ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเลยครับก็สู่ช่องของเบสลี่แฟมิลี่เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของศึกฟุตบอลไทยลีกครับหรือแม้แต่ฟุตบอลของทางด้านทีมชาติไทยเลยครับและก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับเข้าไปกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับมุ่งสู่ 20,000 ผู้ติดตามให้ก้าวไกลที่สุดในปี 2025 นี้แหละครับข่าวสารแรกของนี้ครับเราขอขยับมากันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกเลยครับยังไม่ปิดครับกับทางฝั่งของต่อพิฆาตเสริมทัพอีกแล้วครับได้บรุกข้อตกลงจัดการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูครับในวัย 23 ปีเข้ามาเสริมความหนึบในเลกที่ 2อย่างเป็นทางการแหละครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านพีทีประจวบนั้นครับได้จัดการประกาศเปิดตัวทางฝั่งของโสภณวิชญ์ ลักยานเลยครับผู้รักษาประตูจากเมืองทองเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเทปหรือโสภณวิชญ์ ลักยานนั้นครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีครับทางด้านเจ้าตัวนั้นครับได้เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของทางด้านเมืองทองเคยผ่านการยืมตัวไปแล้วในกับหลายสโมสรครับไปตั้งแต่อยุธยายูไนเต็ดในศึกไทยลีก 2 เมื่อปี 2021 บางปะอินอยุธยาครับในศึกไทยลีก 3 แพร่ยูไนเต็ดในศึกไทยลีก 2 เมื่อปี 2022 ซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านพีทีประจวบนั้นครับก็ปัจจุบันเลยครับหลังอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนเลยครับหลังจากลงสนามไปทั้งหมด 16 นัดส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับก็จะเปิดสนาม3อ่างสเตเดียมเลยครับต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC ในวันพุธที่ 15 มกราคมกลางสัปดาห์นี้เลยครับเวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับจากนั้นครับเราขอไปตอนที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันหน่อยครับอย่างกุนซือของปราสาทสายฟ้าเลยครับออกมายอมรับว่าบุรีรัมย์นั้นครับมีจุดผิดพลาดหลังบุกพ่ายต่อแข้งเทพแพ้เกมแรกของซีซั่นนี้เลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของออสมันรอสนั้นครับหัวหน้าผู้สอนของบุรีรัมย์เลยครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับหลังเกมที่บุกไปพ่ายต่อแบงคอก3-2ครับส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าครับแพ้ในเกมลีกเป็นครั้งแรกของฤดูกาลมี 39 คะแนนครับหลังจากฝูงต่อไปนั่นเองเลยครับซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของออสมานนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมเลยครับว่าสวัสดีทุกคนครับเกมประเภทนี้เป็นเกมสำคัญที่เราต้องโฟกัสแต่วันนี้ครับเราก็ผิดพลาดการโฟกัสไปเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมันเป็นอะไรที่แย่มากที่เราโดนนำไปก่อน 2-0 แต่ก็กลับมาตีเสมอได้และน่าจะได้ประตูขึ้นนำแต่เราก็มาพลาดเสียประตูในนาทีสุดท้ายผมรู้สึกแย่มากๆครับแต่แน่นอนเลยครับว่าผมก็ยังคงเชื่อมั่นในนักเตะปราสาทสายฟ้าทุกคนอยู่แม้ว่าเราจะมีเกมก่อนหน้านี้มา3วันซึ่งนักเตะน่าจะมีอาการล้าเลยครับแต่นักเตะเขาแสดงให้เห็นว่าแม้จะโดนนำ 2-0 ก็กลับมาตีเสมอได้ 2-2 บรรยากาศในทีมตอนนี้ครับก็ยังดีอยู่เลยครับเราก็น่าจะเป็นแชมป์ได้อย่างแน่นอนมันเกิดขึ้นได้ครับในโลกของฟุตบอลแบงคอกยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีขอลงมาไล่ pressing เราเลยครับพยายามที่จะหาวิธีแกะให้ได้แต่หลังจากนั้นครับช่วงกลางครึ่งแรกครับจนถึงครึ่งหลังเราก็คุมสถานการณ์ได้ดีส่วนเรื่องการเสริมทัพครับตอนนี้ก็ไม่ได้มองตรงนั้นแล้วเลยครับเพราะนักเตะในทีมตอนนี้ก็ดีมากๆแล้วเลยครับในขณะที่เรื่องของธนกิจชุติเมืองปากนั้นครับเป็นการตัดสินใจของสโมสรซึ่งโค้ชเองครับก็มี หน้าที่ที่จะคุมนักเตะที่สามารถใช้ลงสนามได้นั่นเองเลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์นั้นครับเตรียมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของสิงห์เชียงรายในวันพุธที่ 15 มกราคมเช่นกันครับเวลา 19 นาฬิกาตรงที่สนามช้างอารีนาเป็นต้นไปเลยครับข่าวสารที่ 3 ครับมีคู่แข่งแล้วเลยครับสำหรับสนาม Thunderdome Stadium ครับเมื่อมีการอัปเดตมาจากเว็บไซต์ของบอลไทย .com ต้องให้เครดิตกันด้วยเลยครับว่า BG Stadium นั้นครับพร้อมที่จะให้เช่าจัดคอนเสิร์ตในสนามเลยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเลยครับที่เน้นธุรกิจฟุตบอลแบบครบวงจรเลยครับสำหรับทางฝั่งของเดอะแรบบิท บีจี ปทุมครับนอกจากจะมีการให้ทีมจากต่างประเทศมาเช่า training center ในการเก็บตัวช่วง pre-season ซึ่งที่กำลังจะมาระหว่างวันที่ 10-20 มกราคมนี้ครับก็คือสโมสรเซโซโอซาก้าครับทีมพันธมิตรจากเจลีกที่ซ้อมอยู่เลยครับแถมทั้งตอนนี้ครับยังตอกย้ำในเรื่องของคนที่ชอบดูฟุตบอลเลยครับด้วยการมี BG Sport ครับในช่องของ YouTube ที่ใกล้จะมีคนติดตามถึง 1 ล้านคนนะครับเอาไว้รับรองแต่ยังขายลิขสิทธิ์เพียงแค่ไม่กี่รายการครับนำมาโดย AFC Champions League Elite และ AFC Champions League 2 ที่ต้องเสียเงินสมัครสมาชิกเดือนละ 50 บาทเท่านั้นแหละครับแต่ซึ่งล่าสุดเลยครับได้รับข้อมูลออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของ บีจี ปทุมนั้นครับมีความคิดเลยครับที่จะใช้สนาม BG Stadium จัดคอนเสิร์ตในสนามครับเพื่อที่จะหารายได้หลากหลาย 10 ล้านบาทครับเข้ามาด้วยเพราะในพื้นที่ของพวกเขานั้นครับหากจัดได้จริงครับก็มีบริเวณกว้างพอในการจอดรถของแฟนคลับศิลปินเลยครับนั่นก็อาจจะทำให้เป็นคู่แข่งโดยตรงเลยครับของสนามเมืองทองหลังยาวของกิเลนผยองเลยครับที่ใช้จัดคอนเสิร์ตมาได้มากมายและในวันที่ 22-23 มีนาคมนี้ครับก็เตรียมที่จัดคอนเสิร์ตวงบอยแบนด์ K-POP ชื่อดังอีกด้วยเลยครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ทางฝั่งของเดอะแรบบิท บีจี ปทุมกันหน่อยครับเมื่อทางฝั่งของโค้ชง้วนครับได้ออกมาเปิดใจเช่นกันเลยครับว่า บีจี ปทุมขาดสมาธิไปเลยครับหลังบุกไปเสมอระยอง FC เลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านโค้ชง้วนนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังพาทีมบุกไปเสมอกับระยอง FC ครับ1-1 ในศึกไทยลีกครับนัดที่ 16 เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของโค้ชง้วนครับก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากไม่ใช่มาวัดกันที่ตารางคะแนนแต่โดยวิธีการเล่นสภาพแวดล้อมมาเล่นยากอีกอย่างครับการมาเยือนระยองครับทีมใหญ่ๆเองก็มาเสียแต้มที่นี่เราก็รู้ครับแต่เราก็อาจจะมีสมาธิขาดไปในจังหวะสุดท้ายนักเตะของเราครับอาจจะมีจังหวะเหนื่อยล้าเลยครับท้ายเกมตรงนี้เราก็ต้องแก้ไขกันต่อไปเกมต่อไปครับเรากลับไปเล่นในบ้านครับกับราชบุรีอีก2วันแข่งวันที่15นักเตะแทบจะไม่มีเวลาพักฟื้นเลยต้องลุยกันต่อนักเตะที่ไม่ได้มากับเราครับที่ฝึกซ้อมเรารออยู่ครับเพื่อที่จะเล่นในวันที่15ก็ยังมีอีกหลายคนนั่นเองครับก็หวังเลยครับว่าเป็นเกมในบ้านครับจะสร้างความประทับใจเลยครับให้กับแฟนบอลเกมนี้ต้องขออภัยด้วยเลยครับอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีตามที่ต้องการตามที่เป้าหมายตั้งเอาไว้และเมื่อถูกถามเลยครับว่าเก็บได้1แต้มจากเกมดวลกับระยองมองว่ายังไงนะครับโดยทางฝั่งของโค้ชง้วนยังบอกอีกเลยครับว่าฟุตบอลตอนนี้ไม่มีใครเสียหายครับเพราะว่าทีมเล็กทีมใหญ่มันเล่นด้วยเทคนิคเล่นด้วยพละกำลังนักกีฬาตรงนี้ครับถือว่าฟุตบอลบ้านเราครับพัฒนาไปแล้วครับไม่มีทีมเล็กทีมใหญ่ทีมเล็กสามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้แบ่งแต้มกับทีมใหญ่ได้อาการของทางด้านสารัชครับอาจจะโดนเจาะยางอะไรครับเข้าตรง ด้านข้างขวาเลยครับก็คงเป็นอะไรเยอะไม่มากเลยครับซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ บีจี ปทุมครับก็จะกลับไปเปิดสนาม BG Stadium เลยครับต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีในวันพุธที่ 15 มกราคมนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับจากนั้นครับเราขอไปปิดท้ายการเปิดสถิติของนักเตะใหม่ของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของมาร์ตินโบอาเคียครับศูนย์หน้าคนใหม่ของบุรีรัมย์เลยครับที่เสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่ 2 ได้ประเดิมลงสนามนัดแรกเลยครับกับทีมอย่างบุรีรัมย์ครับในเกมที่บุกไปพ่ายต่อแบงคอก3-2 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่สนาม BG Stadium เลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของแข้งสัญชาติอิตาลีนั้นครับเชื้อสายกาหน้าเลยครับในวัย 29 ปีครับออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงเลยครับลงเล่นเป็นหน้าเป้าไว้กับทัพปราสาทสายฟ้าแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับแนวรับของบียูได้เลยครับก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ 75 หลังจากที่สกอร์เสมอกัน 2-2 แล้วเลยครับโดยสถิติของทางด้านมาร์ติน โบอาเคียนั้นครับในเกมดวลกับแบงคอกยูไนเต็ดครับซึ่งลงสนามไปทั้งหมด 75 นาทียิงไม่เข้ากรอบ 2 ครั้งสัมผัสบอลครับแค่ 25 ครั้งผ่านบอลสำเร็จครับจาก 14 ครั้งสำเร็จ 6 ครั้งคิดเป็น 43% โดยชนะบนพื้นครับจาก 5 ครั้งชนะแค่ 3 ครั้งโดยชนะกลางอากาศครับ 3 ครั้งและเสียบอล 11 ครั้งเสียฟาวล์ไป 1 ครั้งด้วยกันเลยครับซึ่งก็มีล้ำหน้า 1 ครั้งครับสกัดการเล่นคู่ต่อสู้ 1 ครั้งปะทะ 1 ครั้งนั่นเองเลยครับซึ่งทางฝั่งของมาร์ติน โบเคียนั้นครับก็ต้องปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศของไทยลีกให้ได้กันต่อไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ